ครับสวัสดีครับ เนี่ยไม้ต้นนี้ เจ้าของจากกรุงเทพ คือมันไม่เข้าหลักการกฎเกณฑ์ เจ้าของให้มาบวชใหม่หมดเลย ไม้จบแล้วเสียดายเลยนะ <laughs> ก็อีกสัก พักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพอมันดูแข็งแรงดีก็ลุงก็จะบวชเลย บวชใหม่ แล้วนมีอีกต้นหนึ่งต้นโมก
และกิ่งสามนี่ยังไงเนี่ยคุณจำ
มันกิ่งหลัง
งั้นหนึ่งสองแล้วก็สามกิ่งหลังไม่มีทำไงครูจำเนี่ย
ใช่ อันนั่นแหละที่เขาให้มาบวชใหม่ก็เพราะอย่างนี้แหละ
ตัดทิ้งเหรอ
ทิ้งหมดเอาใหม่เลย
ตัดทิ้งเลยเหรอ
เอาไว้โครงสร้าง1 2ได้แล้วพอ
ครับไม้โครงสร้างมันไม่ได้นะครับมันหนึ่ง
แต่ถามว่าเงาพุ่มสวยไหมโอ้โหสุดยอดครับ
หนึ่ง
สุดยอด ถ้าเอาไปโชว์เขามันไม่เข้ากติกาแล้วมันก็ไม่ได้รางวัลน่ะ อันนี้ลุงบอกไว้สาราสวยมากนะ ตัวเนี้ย
ครับเพื่อนๆสังเกตนะครับซ้าย ขวา นะครับแต่หลังมันไม่มีนะครับสังเกตนะครับเดี๋ยวผมดึงกล้องมาให้ดูใกล้ๆเห็นไหมครับ กิ่งสามเนี่ยมาอยู่ทางด้านซ้าย นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า
กิ่งหลังไอ้กิ่งหลังนี่มันมา
หลัง
turn กับกิ่งหนึ่ง มัน turn กันซะ มันไม่ได้องศาไง หรือพูดภาษาวิชาการก็ผิดสเกล
ผิดสเกล
<laughs>
เอาไว้เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่ครูจ้ำบวชว่าต้นนี้จะเหลืออะไรอย่างไรให้กับเพื่อนๆได้ดูบ้างก็แล้วกัน
ไม้ชุดเนี้ยเอง
นะ
ถ้า ลุงยังทำไหวเจ้าของไม่เอากลับแล้ว อยู่กับลุงตลอด <laughs> ตอนนี้ก็มาจากกรุงเทพเหมือนกันเนี่ยเอามาให้บวชใหม่หมด พอไม้มันไม่เข้าหลักการไม่เข้าสเกล เนี่ย
กิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสาม
กิ่งหนึ่งกิ่งสองเนี่ยโอเคเลยครับใช้ได้หมดแต่ว่าข้างบนเนี่ยมันต้องตัดไล่ใหม่หมดเลย
มีขวามีซ้ายมีหลังกิ่งหน้าไม่มีนะครูจำเนาะ
ครับครับครับ กิ่ง
แล้วทีนี้ว่าพอกิ่งหน้าไม่มีครูจำกะว่าทำไงเนี่ย ตัดเรือตัดไอ้ทิ้งเลย
ตัดหมดเอาใหม่เลย
<laughs>
นี่เหมือนกัน กิ่งมัน นี่เนี่ยมันต้องให้เห็นลำกิ่ง อีนี่ลำกิ่งมันไม่ชัดก็เอานี้ออกสร้างใหม่
แขนงมันบังนี่
ก็ได้
แขนงมันบัง แต่ถ้าเป็นกิ่งนี้แขนงแรกมันอยู่ข้างหลังมันก็ยังพอมันก็ดังได้อยู่นะ
ยังได้อยู่นี่เนี่ย
ยังได้อยู่แต่นี้
อีนี่มันมาข้างหน้าเนี่ย
แขนงแรกมันมาอยู่ข้างหน้าซะ
ลุงจ้ำตัดทิ้งแน่นอน
รถจะสวย โอเค
เอาตามหลักสากลเลยอ่ะ
ครับผม
ที่ทั่วโลกเขานิยมเล่นกันเราก็ต้องทำแบบนั้นอ่ะ
ครับวันเดี๋ยวไว้มาดูวันที่ครูจ้ำบวชนะครับเพื่อนๆ
ไม้ กิ่ง มันเท่ากับยอดแล้ว ถึงมันจะอยู่ในตำแหน่งก็จริงอ่ะ คุณต้องตัดและทำใหม่อ่ะ ไม่งั้นไม้มันก็ไม่เข้าหลักการอีกพอไม่เข้าหลักการประกวดมันก็ไม่ติดอีก
คือกิ่งมันเท่ากับต้นใช่ไหมตรงนั้นน่ะ
พุ่ม มันเท่ากับต้นอ่ะ
จริงๆแล้วมันต้องควร
กิ่งมันต้องเล็กกับต้นดิ เล็กกว่าต้น
<laughs> จริงๆแล้วมันต้องควรอยู่ที่ขนาดไหนคือไม่เกินครึ่งป่ะลุงจ้ำ
ใช่
ไม่เกินครึ่งของต้น
นั่น มันสามส่วนเนี่ย
ครับครับ
กิ่งมันสักหนึ่งส่วนอะไรเงี้ย อีนี่มันหัว50-50เลย
ใช่เพื่อนๆดูนะมันแทบจะใกล้เคียงระหว่างตรงนี้นะครับตรงนี้กับตรงนี้ความใหญ่นะครับความใหญ่มันแทบจะใกล้เคียงกัน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็ต้องควรที่กิ่งอันนี้คือเราเรียกกันว่ากิ่งอันนี้เราเรียกกันว่าต้น ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยกิ่งมันต้องเล็กกว่าต้นก็คืออย่างถ้าเต็มที่เนี่ยเราก็จะว่ากันอยู่ที่ประมาณไม่เกินความใหญ่ของกิ่งตรงนี้ไม่เกินครึ่งหนึ่งของตรงนี้แต่ทีนี้มันจะแทบจะใหญ่กว่าแล้วนะผลลัพธ์ที่ได้เดี๋ยวคุณจ้ำจะทำยังไงนะ <laughs> ตัดทิ้ง
เมกา
<laughs> ครับ
หมายถึงว่าทรงพุ่ม เงาพุ่ม โอ้โหมันสวยไม่แพ้ต้นอื่นนะ
ครับครับ
ไม่เลยเรื่องเลยแต่ถ้าหลักวิชาการเนี่ย มันสู้เขาไม่ได้มันสู้เขาไม่ได้
แล้วท้ายสุดทำไงคุณจ้ำนะไอ้ตรงนั้นน่ะ
ก็ค่อยๆพิจารณาตัดทีละกิ่งสองกิ่งออกไปเรื่อยอ่ะตรงไหนสมควรเอาไว้ตรงไหนต้องตัดทิ้งเอาใหม่อะไรเงี้ย เนี่ยกิ่งเนี้ย ยังไงมันก็เอาไว้ไม่ได้
อืม
พอเอากิ่งนี้ไว้ไม่ได้นั่นเอง อีนี่ก็ไม่คงตำแหน่งข้างหลังข้างหน้าก็ไม่คงตำแหน่งมันก็พานพโลโกเกที่จะต้องตัดหมด
อืม
ที่เอาไว้เหลือหลักๆก็คือ1 2
1 2
1 2ท่านเอง1 2ใช่ว่าจะเอาไว้หมดมันก็เอาออกอีกหลายกิ่งมากเลย
อ่ะเอาไว้มาดูกันอีกทีหนึ่งวันที่ครูจ้ำบวชนะครับเพื่อนๆ
หนึ่งวันที่ลุงจ้ำบวชแล้วอีก2 หรือ 3 ปีมาดูอีกทีทำไม
<laughs>
ไม้มันจะสวยก็อีก 2-3 ปีนะบวชนะ นี่เป็นหน้า ไม้นี่เอามาจากกรุงเทพ บวชใหม่หมด คือให้เหลือแต่ลำกิ่ง ทุกต้นนะให้เหลือแค่ลำกิ่งก็พอแล้วก็สร้างใหม่ เนี่ย ก็ มีเท่านั้นแหละ สี่ต้นสี่ต้น
ตัดทิ้งเลยจะตัดทิ้งหมดแบบต้นนั้นเลย
ตัด หมดเลยเอาใหม่เลย เริ่ม1 2 3ใหม่เลย
นะ
ค่อยๆไม้มันมาใหม่ๆมันเพิ่งจะมาลง ทีนี้ว่าเราจะตัดเนี่ยกลัวมันจะชะงักหรือไม่ก็ทิ้งกิ่งอีกก็ยุ่งเลยให้มันแข็งแรงอีกนิดนึงถึงจะตัด
ครับและนี่นะครับก็เป็นไม้ที่ รอ ครูจ้ำบวช ครับและนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็เป็นไม้จบมาแล้วครับรากฐานสวยงาม แต่ว่ารายละเอียดต่างๆ มันทิ้งกิ่งบ้างแล้วก็ มันสเปะสปะบ้างอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวครูจ้ำก็มาจัดการบาร์เบอร์กันใหม่ นี่อย่างกิ่งอันนี้อย่างแบบนี้ เห็นไหมครับมันทิ้งกิ่งแห้ง อันนี้แห้งเลยเนี่ย
เนี่ยเม่งเนี่ย
เห็นไหมครับ
พวกนี้ตัดออกหมดเลยเนี่ย เอาไว้แต่ลำกิ่งเมนออกไปสัก3
อ๋อ
นิ้วอ่ะเอาแค่ไป3 นิ้วให้มันมีลำกิ่งให้เราสร้างใหม่
ข้างล่างเนี่ยนะ
ทุกกิ่ง
ทุกกิ่งเลย
ทุกกิ่ง ฐานสวยนะฐานพอได้
รากฐานดี ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ
เหมือนกันเหมือนกันหมด ไอ้แตกไว้ไม่ตาย
ไม่ตาย
แต่ก็ตัดหมดนะเมงตัดหมด เนี่ย ไม้ แต่พูดง่ายๆก็สร้างใหม่แล้วกัน
รากฐานดีนะครับเพื่อนๆแต่ว่ารายละเอียดต่างๆมันทิ้งมันตัดเล็มอย่างเดียว เอามา เข้าลวด สร้างรายละเอียดกันใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับคุณจ้ำต้นนี้ได้ข่าวว่าเจ้าของซื้อมาแพงมากเท่าไหร่ลุงจ้ำ
ก็แสนกว่าแหละ
ปาด
แสนกว่าเท่าไรไม่รู้
ต้นละแสนกว่า ต้นละแสนกว่าต้นนี้บวชไหมเนี่ยลุงจ้ำ
โอ้ยเอาแค่นี้เลย เนี่ยตัดแค่เนี้ย
ตัดนี่เลยนะลุงจ้ำจากแสนหนึ่งเหลือ
พอถ้าไปตัดบนนะอีนี่มันบวม
ไม้มันไม่เลียว
เนี่ย
ไม้มันไม่เลียว
ลุงจะสร้างนี่ กิ่งหนึ่งนะ
ครับไม่ติดหินลุงจ้ำทางนั้นอ่ะ
สไลด์ออกมานี่
อ๋อสไลด์ออกมา
แล้วกิ่งหลังสไลด์ออกไปโน่น
ครับ
แล้วมา กิ่งสองก็ประมาณนี้เนี่ย หรือไม่ก็
แล้วผมเอากิ่งนั้นกิ่งหนึ่งนั่นน่ะ
อยู่อย่างเงี้ย ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไง
อีตอนน้อย อีตอนที่เขาสร้างมาเนี่ยกิ่งนี้เป็นกิ่งหนึ่ง
ใช่ใช่
แต่ลุงจะทำเป็นกิ่งสองแล้ว
อ๋อ เนี่ยนะครับเพื่อน
ตัดแค่เนี้ย
ๆ
แล้วจะพยายามสร้างไม้ไม่ให้มันข่มหิน
ครับ
ไม้ข่มหินไม่สวย
อ๋อ
<laughs>
ต้นละแสนกว่า แล้วครูจ้ำตัดเขียงอย่างนี้มันจะเหลือต้นอะไร
เหลือ จากแสนเหลือ10,000อ่ะ
แสนละหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนๆก็คอยติดตามดูกันละกันนะครับ ต้นไม้ ราคา หลักแสนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเขียงให้กับเพื่อนๆดู นะครับว่าหลังจากที่เขียงแล้วสร้างใหม่จะเป็นยังไงอ่ะครับครูจ้ำ
ประมาณจะตัดนะ พฤษภามิถุนา ถ้าเมษานี่มันร้อนจัดอะกลัวตัดแล้วก็มันจะตายลงไปยุ่งใจห่าเลย <laughs> มันเป็นเช่นนี้เพราะอะไร หนึ่ง น้ำมาก
น้ำมาก
สอง ขาดพวกแร่ธาตุ
อ๋อ
ถ้า น้ำไม่ได้ต้องสม่ำเสมอคือไม่แฉะเกินไป และไม่ขาดน้ำ
อ๋อ
นี่นะ
แบบเนี้ยนะ
น้ำมันจะฉ่ำทุกวันน่ะ พอฉ่ำทุกวันมันจะเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ ไอของผมนี่เคยใส่ออสโมโคสมากก็เป็นแบบเนี้ย
ตอนนี้ว่า
ที่คุณจ้ำไปเจอที่ร้านอ่ะ
หมากนะ บอกสมาชิกทั่วประเทศเลย พอไม้จบแล้วเนี่ย รดน้ำอ่ะ แค่ให้ชุ่มพอ
ครับ
อย่าให้ฉ่ำแค่ชุ่มต้นเนี่ยพอแล้วก็พอสัก 2-3 โมงเนี่ยหน้าดินมันจะแห้ง รู้สึกที่เลี้ยงมาอย่างเงี้ยไม้จะ สมบูรณ์แข็งแรงดี
อืม นี่นะครับ ไม้ นะครับราคาเท่าไหร่ลุงจ้ำแสนกว่าบาทเหรอ
เห็นเจ้าของเขาบอกว่าตรงเนี้ยซื้อมาแพง
อืม แหมเราเสียดายเนาะไม่เขียงเลย เขียงเหมือนเขาเขียงแต่ว่า บอกไม่ถูกลุงจ้ำ
ไม้ข่มหินลุงไม่ชอบ
มันเป็นต้นมันเป็นทุ่นๆต้น
เจ้าของอนุญาต
เออ
ให้บวชเลย
บวชเลย
<laughs> จบช้าจบไวว่ากันอีกที
นะครับไม้ราคาหลักแสนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการที่เราตัดแต่งใหม่ขึ้นโครงสร้างใหม่แล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้สิ่งที่เราบอกว่ามันจะสวยแล้วสวยยังไงอย่าลืมติดตามนะครับ